วันนี้นายกรัฐมนตรีปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดเชียงรายนะครับเพื่อติดตามการแก้ปัญหายาเสพติดโดยเฉพาะตามแนวชายแดนขณะที่ประชาชนก็แห่ต้อนรับให้กำลังใจทำหน้าที่ต่อไปครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะอาทินายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายวิสารเตชะธีรวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญเลขาธิการปปส.เดินทางมาตรวจราชการที่จังหวัดเชียงรายโดยมีประชาชนรอต้อนรับที่ท่าอากาศยานจังหวัดเชียงรายเป็นจำนวนมากเพื่อมอบดอกไม้ให้กำลังใจและขอให้นายกรัฐมนตรีทำงานในหน้าที่ต่อไปท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด จากนั้นนะครับนายกรัฐมนตรีเริ่มปฏิบัติภารกิจแรกที่จังหวัดเชียงรายด้วยการเป็นประธานการประชุมแก้ไขปัญหายาเสพติดตามแผนปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวมถึงเส้นทางการเงินวิธีการฟอกเงินของพ่อค้ายาเสพติดที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย โดยจากการทำงานของเจ้าหน้าที่ สอง ปีที่ผ่านมาเป็นที่แน่ชัดนะครับว่ายาเสพติดผลิตในพม่าทำให้ไม่สามารถควบคุมได้ ทำได้เพียงสกัดกั้นเท่านั้นโดยเฉพาะเส้นทางลำเลียงเข้ามาทางจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนและอำเภอแม่จันแม่สายแม่ฟ้าหลวงของจังหวัดเชียงราย ขณะเดียวกันมีการสกัดกั้นเส้นทางการเงินของกลุ่มผู้ค้าโดยประสานกับสถาบันการเงินเพื่อช่วยตัดวงจรการฟอกเงินดังกล่าวซึ่งหากได้รับความร่วมมือก็จะช่วยให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดสำเร็จขึ้นครับ ขณะที่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าจะต้องมีการประสานความร่วมมือกับอาเซียนรวมถึงจีนขณะเดียวกันก็จะประสานภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นการเป็นนกลไกการแก้ปัญหาแบบบูรณาการครับ